สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็อยู่ผม BossPC นะครับ ก็จะไปเปลี่ยนยางครับ วันนี้ บี เอ็ม ดับเบิลยู ครับ จริงๆเลขไมล์ยังไม่ถึงเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนหรอกนะฮะ ก็ เสี้ยนไง คือเดิมทีเนี่ยเราใช้ยาง Run Flat อยู่ เดิมติดรถของ BMW สามสี่ศูนย์ ไอ เนี่ยมันเป็นยาง พี ศูนย์ หรืออะไรสักอย่างผมพูดชื่อผิดยังไงผมขออภัยนะครับ เป็นยาง Run Flat แล้วทีนี้รู้สึกว่ามันกระด้างนะครับ ก็เลยเห็นไอ้เจ้าตัวจริงๆอยากจะเปลี่ยนนานแล้วแหละนะครับ แต่ยังไม่มีโอกาสสักทีก็เลยเห็นพวกกันนะครับ ไปเปลี่ยนเป็นตัวมิชลินตัว Pilot Sport ห้า มา จริงๆดูเป็นตัว Primacy ไว้แต่ว่า <laughs> มันไม่มีเบอร์ตรงตามนี้เลยนะครับผม ผมเป็นคนขับรถไม่เร็วนะครับ ก็เลยอยากได้ตัว Primacy นะ มันจะนุ่มกว่าตัว Pilot Sport นะครับ ก็เลย อ่ะ ไม่เป็นไรก็เลยไปจัด Pilot Sport ห้า มานะครับผม จะไปเปลี่ยนที่ไทยพัฒน์อ่า สีมาธานี ไอตรงข้ามกับแถวแถวเยื้องๆกับโรงแรมสีมาธานีโคราชนะครับผม เดี๋ยวเปลี่ยนแล้วเนี่ยเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูเบอร์เบอร์ยางก็เป็นเป็นเบอร์เดิมเลยนะฮะ เบอร์ยางก็เป็นเบอร์เดิมเลยครับ อ่า หน้าด้านหน้าจะเป็น สองสองห้า สี่สิบ สิบเก้า ด้านหลังจะเป็น สองห้าห้า สามห้า สิบเก้า นะครับ ก็เดี๋ยวลองดูนะครับ เดี๋ยวลองไปเปลี่ยนดู ค่าเสียหายนะครับ อยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน โดยประมาณนะครับ ตอนนี้รถผมเนี่ยวิ่งไปแค่ประมาณ เก้าพัน กว่าโลเองฮะ แล้วยางตัว พี ศูนย์ Run Flat ตัวนี้ว่าจะไปโพสต์ขายในกลุ่มนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะขายได้กี่บาทเหมือนกันนะ เดี๋ยวจะลองถามราคา turn ก่อน ไม่รู้ว่าจะ turn ได้กี่บาท ขายได้กี่บาทนะฮะ อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ feeling เดิมของยางเดิมติดรถเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันกระด้างไป มันแบบกึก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 ไปหน่อยนะครับผมเวลาขับออกต่างจังหวัดอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นตัว Pilot Sport ห้า ดู แล้วมาดู feeling กันอีกทีหนึ่งอีกครั้งหนึ่งว่าผลต่างจากยางเดิมติดรถที่เป็น Run Flat ตัว พี ศูนย์ พูดผิดยังไงขออภัยนะผมจำชื่อมันไม่ได้นะครับ อ่านั่นแหละ แล้วเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ เปลี่ยนเสร็จแล้วจะเป็นยังไงไปเดี๋ยวเราไปขับรถต่อกัน แล้วก็เปลี่ยนเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผม โอเคครับ อ่าตอนนี้ก็ไฟเขียวแล้วครับ ยูเทิร์นครับตรงนี้ อันนี้ยูเทิร์นลงโลตัสนะครับ ผมก็น่าจะน่าจะเคยไปครั้งแรกฮะที่ไทยพัฒน์ตรงนี้ เพราะว่าผมว่าถามถามราคาหลายที่นะ ราคามันก็ประมาณกันนั่นแหละ ไม่ได้ต่างกันเยอะ ต่างกันก็เส้นหนึ่งไม่ถึงร้อยนะครับ เราก็เลือกเอาที่มัน ผมก็เลือกดูที่ร้านมันมีมาตรฐานแล้วกันเนาะ ที่มันเป็นแบบ อ่าเขาเรียกอะไรอะ ที่มันมีศูนย์ เครื่องตั้งศูนย์ดีๆ มีพนักงานที่มันไม่ใช่ไม่ใช่เด็กฝึกงานนะครับ ว่างั้นเถอะนะครับ ไม่ใช่เด็กฝึกงานแล้วมาทำรถให้เราอะ เออคุณรู้สึกยังไงเวลาคุณไปเจอพวกคนเหล่านี้ทำรถให้คุณนะผมไม่ได้ดูถูกนะ เพียงแค่ว่า เราทำรถราคาเท่านี้นะครับ เราก็อยากได้ช่างที่มีประสบการณ์ถูกต้องไหมฮะ อ่าโอเคครับ ตามนี้นะครับผม อันนี้น่าจะใกล้ถึงแล้ว น่าจะแถวๆโค้งนี้แหละ ถ้าจำไม่ผิด นะครับ กลัวเตลิดมากเลยอะผมกลัวเตลิดจริงๆนะฮะตอนนี้ อืม มันอยู่ตรงไหนวะ แป๊บหนึ่งนะฮะแป๊บหนึ่งน่าจะใกล้ นี่นี่นี่ไทยพัฒน์นะครับ ไทยพัฒน์ไทยพัฒน์ก็เข้าสปอนด้วยแล้วกันนะครับผม อยู่ฝั่งตรงข้ามนะฮะ ตามนี้นะครับ อ่ะถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวอัปเดตให้ดูถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเป็นไงไปครับผม
อ่าโอเคครับผมอันนี้ก็เปลี่ยนยางเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมก็เก็บรูปมาให้ดูครับว่า เปลี่ยนเสร็จแล้วรูปทรงมันเป็นยังไงก็ถือว่าชอบเลยนะครับ อ่ารูปทรงของผมเรียกว่าดอกยางแล้วกันนะครับ ก็ดีไซน์มันก็สวยดี แล้วก็ด้านข้างก็เป็นดีไซน์ที่สปอร์ตสมชื่อมันเลยครับ
โอเคครับก็ รับรถเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลัง run อยู่บนถนนนะฮะตอนนี้ ใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงหนึ่งในการถ่วงล้อตั้งศูนย์แล้วก็เปลี่ยนยาง นะครับ อาจจะชั่วโมงหน่อยๆ แต่รู้สึกว่าเร็วครับ เร็วมาก ก็ feeling เลยนะครับ ในการเปลี่ยนยางครั้งนี้ผมเติมลมอยู่ที่ สามสิบหก นะครับ ทั้งสี่ล้อเลยนะครับ ก็ผมก็ไม่รู้หรอกเรื่องลมเรื่องลมเรื่องอะไร แต่ผมคิดว่ามันก็โอเคนะ เอา feeling ก็คือ นุ่มครับ นุ่ม เงียบ คือถ้าเทียบกับ Run Flat นะนะ เพราะว่าผมเปลี่ยนจาก Run Flat มาตัว Pilot Sport ห้า เลยนะครับผม ก็รู้สึกว่า มันก็ดูดีขึ้นนะครับ ดูแบบ ยังไงล่ะ มันละมุนละไมอ่ะนะครับ ถ้าเทียบกับ Run Flat ของเดิมติดรถเนี่ย มันจะแบบ กุกกุกกักกักเวลาเจอรอยต่อถนน แต่นี้มันจะแบบไปแบบตึกตึกเบาๆ นุ่มๆ เบาๆ อะไรเงี้ยฮะ ก็ เดี๋ยวเราลอง boost สักหน่อยหนึ่งแล้วกัน อ่า นี่ boost อยู่ อ่ะ ความเร็วที่ ร้อยสามสิบ นะฮะ ตอนนี้ เงียบครับ เงียบ เงียบกว่าเดิมเยอะนะครับ เงียบกว่าตัวไอตัว พี ศูนย์ ที่พูดผิดยังไงขออภัยนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันชื่ออะไรนะฮะ ที่มันติดรถมาว่างั้นเถอะมันเป็น run flat นะครับ แล้วแบบเวลาอ่าไอตัวมิชลินตัวเนี้ยเจอรอยต่อถนนหรือว่าทางขรุขระเนี่ย มันจะ ดูนิ่มดู smooth นะครับ ดู smooth ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะ test สัก สี่ห้า โลแล้วกัน แล้วค่อยกลับบ้านนะครับ test สักสิบโลแล้วค่อยกลับบ้าน นะก็ค่าตัวค่าตัวของมันเนี่ยโดนไปที่ สามหมื่นห้าพัน นะครับสำหรับตัว สามสี่ศูนย์ ไอ ขนาดยางก็เท่าเดิมเลยนะครับของเดิมติดรถเบอร์อะไรผมก็เปลี่ยนเป็นเบอร์นั้นเลยนะครับผมแล้วก็ สามหมื่นห้าพันสี่ร้อย กว่าบาท แล้วก็ได้รับส่วนลดอีก สามร้อย บาท เป็นคูปองจากไทยพัฒน์นะครับ มันเป็นกิจกรรมให้เล่นใน แอปพลิเคชันนะครับ มันจะมี แบบว่าได้ส่วนลด สามร้อย ห้าร้อย หนึ่งพัน หรือว่าได้ยางฟรี หนึ่ง เส้น หรือได้ยางฟรี สี่ เส้น ถ้าคุณจับฉลากมันจะเป็นแอปสุ่มจับรางวัลนะนะ ถ้าเกิดว่าคุณจับฉลากได้ ยางฟรี สี่ เส้น นั่นหมายความว่า สามหมื่นห้าพัน เนี่ย คุณไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยนะเว้ย เออ แต่ก็ผมก็ถามไปนะว่ามีคนได้ไหม เขาบอกว่า ในประเทศไทยรู้สึกน่าจะมีแค่ได้แค่คนเดียวอยู่นะครับ ตอนนี้ที่แบบได้ยางฟรี สี่ เส้นนะครับ โดยที่ไม่ต้องเสียตังค์นะ แต่โดยส่วนใหญ่ผมเชื่อว่า <laughs> ได้สามร้อยทั้งนั้นนะ อย่างผมก็ได้สุ่มได้สามร้อยนะครับ ก็ จบการรีวิวเท่านี้เปลี่ยนปุ๊บ ถามว่ายางเก่าผมเนี่ยมันก็ มันก็ไม่ได้สึกหรออะไรนะครับ ยังไม่ถึงรอบเปลี่ยนด้วยซ้ำ แต่ด้วยความที่ว่าผมอยากเปลี่ยนเป็นใช้ยางเรเดียน หรือว่ายางลมแบบธรรมดาเนี่ยมานานแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่มีโอกาสสักที เพราะว่ามัวแต่ไปเสพติด YouTube ว่ารุ่นนั้นเป็นอย่างนี้รุ่นนี้เป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ย แล้วก็เจ้าตัวมิชลินตัว Pilot Sport ห้า ออกมาก็เลย สังหารซะ จะได้แล้วๆ จะได้หายคาใจว่าโอเค เปลี่ยนจาก Run Flat มา Radial ตัวเนี้ยตัว Pilot Sport ห้า แล้วมันเป็นยังไงก็โอเค ก็ถือว่า อยู่ ก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่พึงพอใจนะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่พึงพอใจก็รู้สึก รู้สึกดีขึ้นนะครับ รู้สึกดีขึ้นในการเปลี่ยนยางในครั้งนี้ นะครับผม อันนี้ไม่ได้อวยนะ ไม่ได้สปอนเซอร์ มิชลินไม่ได้สปอนเซอร์ รวมไปถึงไทยพัฒน์ก็ไม่ได้สปอนเซอร์ นะครับ แล้วก็ขอ ตินิดนึงนะครับ ในเรื่องของการทำความสะอาดแม็ก เนาะ เขาก็ไม่ได้ทำให้เนาะ แต่ถ้าเป็นร้านอื่นที่ผมเคยไปเปลี่ยนมาเนี่ย เขาก็จะทำความทำความสะอาดแม็กเพื่อ เพื่อถ่ายรูปลงเพจ Facebook เขาอะไรประมาณนี้ แต่ไทยพัฒน์ไม่ได้ทำตรงจุดๆนี้ให้ นะครับผม แต่ก็จะเคลือบแก้มยางอย่างเดียวให้มันแบบดูใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะครับผม อ่ะ ตามนี้ฮะ อ่า ตอนนี้เราก็อยู่บนถนนมิตรภาพครับ เราจะบูสต์นิดนึงฮะ ให้ความเร็วมา เนี่ยครับ เวลาเจอแบบรอยต่อถนนรอยอะไรเงี้ย มันจะดู smooth กว่าตัว ไอ ตัว run flat มากๆนะครับ เนี่ยฮะปกติผมจะวิ่งเส้นนี้ค่อนข้างบ่อยนะครับ แล้วก็จะจำ feeling บนท้องถนนได้ว่าเจอจุดนี้แล้วแรงกระแทกมันเป็นยังไงนะครับ แต่ก็พอผ่านมาจุดจุดเดิมที่เราเคยผ่านเนี่ยก็มันก็ดูดีขึ้นดูนิ่มขึ้นนะครับ ดูนิ่มดูนุ่มแล้วก็หนึบ นะครับ ตอนกด boost มาอะไรเงี้ยครับ มันไม่มีอาการของ การดิ้นเลยนะครับ มันไม่มีแบบ แบบยางดิ้นนะเข้าใจยางดิ้นไหมผมไม่รู้จะอธิบายยังไงเหมือนกันนะครับ ผมก็ไม่ใช่ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะครับผมคือผู้ใช้จริงผู้บริโภคคนหนึ่งนะครับผมอ่ะค่าตัวก็โดนไป สามหมื่นห้าพัน นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยแล้วกันนะครับ ตัว Pilot Sport ห้า ก็เพิ่งออกมาไม่นานน่าจะน่าจะเข้าไทยน่าจะปลายปีที่แล้วนะครับอ่ะตามนี้ฮะ แล้วก็เวลาดูยางผมฝากไว้อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ ยาง คุยให้เคลียร์นะครับว่าเป็นยางปีไหน อย่างผมเนี่ยคุยในไลน์ไว้นะครับว่ายางเนี่ยต้องเป็นปียี่สิบสองนะก็คือปีนี้เรื่องเดือนเนี่ยผมไม่ได้ซีเรียสแต่ขอเป็นยางปีนี้ สุดท้ายเนี่ยผมไปเนี่ยวางปียี่สิบเอ็ดไว้ให้ผมเฉยเลย แต่ก็ผมก็เช็คก่อนนะครับ เขาก็บอกเขาเขาก็ขอโทษขอโพยแล้วก็ไปหยิบยางล็อตปียี่สิบสองมาเปลี่ยนให้แทนนะครับผมก็ไม่เป็นไรก็ไม่ได้ซีเรียสเขาก็คนเราก็อาจจะผิดพลาดกันได้นะครับ ตามนี้นะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็เปลี่ยนจาก Run Flat มา Pilot ห้า สรุปว่าก็ ดีขึ้นแน่นอนเห็นผลแน่นอนนะครับ ตามนี้นะครับเผื่อใครแบบอยากรู้ว่าเปลี่ยนแล้ว feeling จะเปลี่ยนไหมเปลี่ยนแน่นอนครับรอยต่อถนนรอยอะไรเงี้ยชัดเจนแน่นอนนะครับ ว่ามันนุ่มขึ้นดีขึ้นครับ ฝากไว้เท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ BossPC ด้วยครับผม วันนี้ก็ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ